สาธุสาธุครับ
แบ่งไปน้ำมงคลได้เลยนะครับ จับน้ำจับน้ำจับน้ำ แบ่งไปน้ำมงคลได้เลยนะครับหลวงตารับแล้ววางเลยครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุหลวงตารับแล้ววางได้เลยครับแบ่งไปน้ำมงคลได้เลยครับสาธุสาธุแบ่งไปน้ำมงคลได้เลยครับ สาธุ
สาธุสาธุ แต่แก๊งวัยรุ่นด้วยเนี่ย
โอ้สาธุครับ เจนีมารอถวายน้ำหลวงตาครับ ก็จะถวายน้ำท่านไปเรื่อยๆนะครับเป็นช่วงๆ
สาธุ อนุโมทนาบุญนำเด้อ
ครับหลักกิโลข้างหน้านี้หลวงตาท่านจะพักเท้านะครับ อำเภอศรีสงคราม 6 กิโลนะครับ
สาธุ สาธุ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 
สาธุสาธุ
ได้เลยครับ
ศรีสงคราม 6 กิโลนครพนม 74 กิโล หลวงตาจะพักนะครับ ให้หลวงตาท่านพักเท้านะครับ พักเท้านะครับจะได้ทำพักฉันน้ำนะครับอากาศร้อนนะครับ 12:20 นะครับ 12:20 หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุทโธ นะครับท่านใดจาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อหลังจากพักเท้า นะครับในช่วง บ่ายนะครับเนาะ อันนี้เจ้าภาพลงทานนะครับข้าวเหนียว หมูปิ้งนะครับ หมูทอดนะครับ หมูทอดหรือหมูปิ้งพี่อัน ข้าวเหนียวหมูทอดบ่
ข้าวเหนียวหมูข้าวเหนียวไก่
ข้าวเหนียวหมูข้าวเหนียว
ปิ้งหรือทอด
อ๋อ
แต่รู้เป็นข้าวเหนียวหมูข้าวเหนียวไก่แล้วก็มีขนมทองม้วน
ข้าวเหนียวหมูข้าวเหนียวไก่แล้วก็ขนมทองม้วน นะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพลงทานนะครับ ท่านมาจากในตัวอำเภอนครพนม นะครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ
เอาโพดหับมาโพดหับมา
ยกของที่ตำมาประเคนขึ้นเลยนะครับผม สาธุสาธุครับ
เอางครับ เอาง นั่นก่อน มีการ คือมันตกให้การเป็นคนเรานางมา บริหารเวลาประทานเวลา เมา เอาตามที่ได้ ตามที่มาประกาศไป
อากาศวันนี้ร้อนอบอ้าวนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ในช่วงเมื่อกี้ท่านพัก เท้านะครับท่านพักเท้า นะครับ ซึ่งจากจุดนี้ไปก็เหลืออีกประมาณ1 กิโลนะ1 กิโลนิดๆนะครับก็จะถึงที่หมาย วันนี้นะครับ สิ่งของที่นำมาถวายยกไว้รอนะครับผม ของคุณพ่อจับไว้นะจับรวมกันไว้นะครับเยอะๆเยอะๆนี่จับรวมกันไว้
แบ่งไปน้ำมงคลได้เลยครับ แบ่งไปน้ำมงคลได้เลยนะครับ
สาธุสาธุ กด
เตรียมตัวเลย
อาจารย์บอกให้เตรียมตัวเลยนะครับจะให้บวช สาธุสาธุ
เลยนะ
หลวงตายิ้มครับ
ยินดีเลย
ศรีสงคราม1 กิโลนะครับศรีสงคราม1 กิโล นะครับตอนนี้หลวงตาท่าน จาริกธุดงค์นะครับมาถึง3แยกนะครับจุดนี้นะครับเนี่ย3แยก แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปยังอำเภอศรีสงคราม เลี้ยวซ้ายนะครับ ตอนนี้เลี้ยวซ้ายนะครับตรง3แยกนี้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ